รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมคนใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะเปิดเผยว่ารู้สึกภูมิใจกับฟอร์มการเล่นของพลพรรคปีศาจแดง ที่แสดงให้เห็นถึงความใจสู้ในเกมแดงเดือดที่บุกไปเสมอลิเวอร์พูล สองประตูต่อสอง ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เกมนี้ค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากลิซานโดร มาร์ติเนส ในนาทีที่ ห้าสิบสอง ก่อนที่ลิเวอร์พูลค่ะจะยิงตีเสมอจากโคดีกัตโป นาทีที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ และพลิกขึ้นนำจากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ เจ็ดสิบ แต่ลูกทีมของอาโมริมค่ะไม่ยอมแพ้ และตามตีเสมอจากอามัดดิยาโล นาทีที่ แปดสิบ ค่ะอโมริมค่ะกล่าวว่าก่อนหน้านี้มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้เล่นของเราที่พวกเขาคิดว่าตัวเองมีความสามารถ แต่ไม่ได้แสดงมันออกมาอย่างเหมาะสม เราต้องต่อสู้และเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น ผมคิดว่ามันชัดเจนจริงๆ ที่เราแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ต่อสู้ในทุกจังหวะรับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและเมื่อเราเหน็ดเหนื่อย เมื่อจบเกมผมคิดว่าเราเป็นทีมที่ดี ถ้าเราไม่ทำอย่างที่ผมพูดมาในทุกๆเกมเราก็จะแพ้ นั่นชัดเจนสำหรับทุกคนเกมนี้เราควบคุมจังหวะของเกมได้ดีมาก ทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสเราก็ป้องกันได้ และได้ครองบอล นั่นเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างในเกมนี้คุณเห็นได้เลยว่าเราไม่ได้โดนพับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียว เพราะเราครองบอลได้ บางครั้งเราก็ได้ฟาวล์ และเราก็ควบคุมการเปลี่ยนจังหวะเกมได้ มันเป็นเกมที่ดีติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN